สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่างประสานจะมาไขข้อสงสัยหรือ ไขข้อที่ทุกคนนะครับเข้าใจว่าการจูนน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับมันจะทำให้รถแรงขึ้นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแท้จริงแล้ว ไอ้ที่เราเข้าใจกันว่าจูนน้ำมันจูนน้ำมันเนี่ยมันเป็นยังไง มามาดูกันครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับไอ้ตัวตัวตัวน็อตหน้าเครื่องนะครับที่มันมีฝาครอบถ้าเราแกะออกมามันจะเป็นเบอร์สิบถูกไหมครับทุกคน นั่นแหละครับที่หลายคนแล้วพยายามจะจูนเพื่อจะให้เครื่องยนต์แรงขึ้นนะครับ การจูนทุกคนบางคนนะครับเข้าใจว่าการจูนตัวนี้เป็นการจูนน้ำมัน ให้เข้าไปยังห้องเผาไหม้เพิ่มขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับวันนี้ช่างประสานจะมาอธิบายให้ทุกคนนึกภาพออกนะครับสิ่งที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็ข้อดีข้อเสียของการจูนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับให้ทุกคนมาดูนะครับว่าไอตัวก้านนี้นะครับข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ตัวเนี้ย ผมจะเอาออกมาให้ทุกคนดู เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นก้านยาวๆนะครับ เนี่ย แล้วไอ้ตัวก้านนี่ยาวๆแบบเนี้ยมันจะจูนน้ำมันได้ยังไงนะครับที่ทุกคนคลายออกคลายเข้านั่นแหละครับ รู้ไหมครับว่าหน้าที่ของมันคืออะไรตัวนี้คือจะเป็นตัวควบคุมรอบนะครับ ไม่ให้เครื่องยนต์เร่งรอบ สูงเกินนะครับ ตามสเปคที่กำหนดนะครับ ไอ้ตัวก้านที่ผมว่านะครับเนี่ยเวลามันอ่า หน้าที่ของมันคือมันจะมาดันก้านตัวนี้นะครับเนี่ยข้างในเนี่ยครับ นี่นี่ มันจะมาดันก้านตัวนี้นะครับเพื่อนะครับเพื่อจะไม่ให้ก้านตัวนี้นะครับ เลื่อนออกมาฝั่งทางเฟืองตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าอ่าถ้าสมมุติว่าเราคลายออกใช่ไหมครับที่เราว่าบอกว่าจูนน้ำมันจูนน้ำมันคลายออกถ้าคลายออกเยอะนะครับไอ้ตัวนี้มันจะ เวลาเร่งปุ๊บมันจะถอยออกมาสุดนะครับ เนี่ยนะครับแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราขันเข้าไอ้ตัวกลไกนี้จะถูกบังคับให้ขันดันเข้าแบบนี้นะครับจะควบคุมกลไกตัวนี้ เพราะฉะนั้นการจูนน้ำมันนะครับอาจจะทำให้รถ เร่งรอบได้สูงขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่การแก้ปัญหาในด้านการเพิ่มกำลังอของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าคุณ เพิ่มการจ่ายน้ำมันนะครับหรือว่าถ้าคุณ ทำให้กลไกตัวนี้มันถอยมาเยอะนะครับการเร่งนะครับการเร่งก็คือ อการจ่ายน้ำมัน ตรงแกนนี้นะครับมันถอยออกมาเยอะนะครับเนี่ย มันทำให้เครื่องยนต์เร่งรอบสูงก็จริงนะครับแต่ประโยชน์ที่ได้แทบจะไม่มีเลยนะครับ คือถ้ามันเร่งออกมาได้แบบนี้นะครับกำลังงานของเราถ้า ใช้งานไปนะครับถ้าสปริงไม่สู้นี่ก็คือ สิ้นเปลืองน้ำมันเปล่าๆนะครับแล้วก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานผิดจังหวะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำเลยนะครับประโยชน์ของเขาไม่ค่อยเยอะเลยนะครับทำไมเขาถึงล็อกแบบนี้ไว้นะครับ เนี่ย เพราะมันไม่จำเป็นเลยต้องไปปรับนะครับ ตัวนี้เดิมๆก็ดีอยู่แล้วครับทุกคนแค่เราแก้ปัญหาให้มันตรงจุดนะครับ คือถ้ามันไม่มีกำลังปุ๊บให้เราเปลี่ยนสปริงใหม่ก็ จบครับอย่าไปอย่าไปปรับตั้งมันเลยนะครับสำหรับการจูนน้ำมันที่ทุกคนเข้าใจแท้จริงแล้วแค่บังคับให้กลไกตัวนี้เลื่อนออกมาสุดเท่านั้นเองนะครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ